สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วิจะพามารู้จักกับ นี่เลย อันนี้เขาเรียกว่าต้นกระสังเจออย่างนี้อย่าถอนทิ้งนะ ไม่ถอนทิ้งนะ มีเห็นอย่างนี้นะคะ คุณประโยชน์มากมาย เป็นทั้งผัก และเป็นทั้งสมุนไพรนะคะเนี่ยค่ะ เขาจะชอบขึ้นอยู่กับกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะแทรกอยู่อย่างนี้นะคะ ตามกระถางต้นไม้เลยค่ะ นี่เลย อันนี้อวบน่าทานมากเลยนะคะ ดูสิคะ ก้านของเขาจะออกเขียวใสนะคะ เขียวใสอวบ ดูอันนี้ดีกว่าชัดเจน ใบเขาเหมือนใบโพเป็นรูปหัวใจเนาะ เป็นรูปหัวใจเห็นไหมคะ ดอกของเขาจะออกเป็นเกลียวนะคะ ให้ดู เดี๋ยวดูอันนี้ นี่ ดอกเขาเป็นเกลียวนะคะ ดอกย่อยเขาเยอะมาก เขาจะแตก ช่อดอกอยู่ตามซอกนะคะ นี่ค่ะ ตามซอก เห็นไหมคะ ตามซอก ของกิ่งเลย ตามซอกของกิ่งนะคะ แล้วก็อยู่ตรงยอดด้วยนี่ซอกกิ่ง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะ มีดอกช่อย่อยกลีเป็นเกลียวเหมือนช่อพริกไทยเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณสมบัติทางยาก็มีเยอะ เราสามารถไปทำปรุงเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูนะคะ เนี่ยเขามีฤทธิ์นะคะ เขามีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระแล้วมีวิตามินสูง และยังมีฤทธิ์อีก มีฤทธิ์เสริมสร้างและซ่อมแซมกระดูก ที่สึกหรออีก โอ้สุดยอดมาก ไม่ถอนทิ้งนะ นี่เห็นไหมคะ ดอกเขา อวบมาก เป็นไม้ล้มลุก ขนาดเล็กนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ เยอะแยะมากมายเลย ว่าแต่วันนี้เราจะเอาไปปรุงอาหารได้สดได้ค่ะ สดเราก็เอาไปทำยำนะคะ เครื่องยำเราก็เหมือนยำวุ้นเส้นเลย แต่เราไม่มีวุ้นเส้น เครื่องยำแบบนั้นเลย ทานสดมีประโยชน์มากนะคะ ช่วยรักษาโรครักกระปิดรักกระเปิดนะคะ คนที่เป็นโรครักกระปิดรักกระเปิด แนะนำยำเลยค่ะ ยำสดเลยนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามินซีสูงนะคะ ป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิด เรายังไม่เป็นก็ทานได้ป้องกันไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะเป็นนะคะ ต่อไปก็คือลวก แล้วก็ลวกทานกับน้ำพริกต่างๆได้เลย เมนูหลากหลายนะคะ ลวกก็ได้ ยำสดก็ดีนะคะ ต่อไปเป็นเมนู แกงจืด อันนี้เราก็ทำเป็นแทนสาหร่ายได้เลยนะคะ แกงจืดนะคะ แล้วต่อไปก็เป็นเมนูอะไรอีก ผัดใส่เต้าเจี้ยว หรือจะผัดใส่ น้ำมันหอย เลิศมากเลยค่ะนะคะ คุณสมบัติของเขามีมากมาย ถ้าเป็นยา นะคะ สรรพคุณทางยาเราใช้ใบนะคะ เราใช้ใบทุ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 บนะคะ คนที่เป็นเขาเรียกว่าแบบเป็นฝีหนองนะคะ ฝีแล้วก็มีหนองด้วย เราก็ใช้ใบนะคะ ทุบทุบ แล้วก็คั้นน้ำนะคะ เอาไปทาบริเวณที่เป็นแผลที่มีหนองอะค่ะ เอาจะคั้นแต่น้ำทาก็ได้ หรือจะขยำขยำแล้วก็เอาไปพอกไว้ก็ได้นะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือ เป็นยารักษามะเร็งเต้านมด้วย เนี่ยค่ะ เราจะเอาไปทุบหรือเราจะทุบขยำขยำขยำนะคะ แล้วเราก็เอาไปทาบริเวณที่เป็นเม็ด ใต้ราวนมอะค่ะ พอกไว้ก็ได้ ทาก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ป้องกันมะเร็งช่วยมะเร็งเต้านมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ คนที่เป็นสิวนะคะ ใช่ เราลวกแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราลวกเสร็จแล้วเราเอาน้ำนะคะ เก็บไว้เลยนะคะ พี่วิก็ทำลวกผักเสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำเก็บไว้รอให้เย็นนะคะ เอาไปแช่ในตู้เย็นเลย แล้วก็เอามาไว้ล้างหน้า ก็เป็นบำรุงหน้าจากธรรมชาตินะคะ อันนี้ธรรมชาติจริงๆ ล้างหน้าบ่อยๆ แล้วคนที่เป็นเขาเรียกว่าสิวอักเสบอะค่ะ เขาก็จะดีขึ้นนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่วิด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ จะทำอะไรดีนะ ต้มจืด ยำสด มีแต่เมนูดีๆทั้งนั้นเลย